สวยหรูอยากจับจอง BMW เจ็ดสี่ห้า Le M Sport LCI คันนี้ราคาเพียง สาม ล้านกลางๆ เท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Europa Premium Selection ค่ะ พบกับ อาร์ ไอ Review ค่ะ ที่นี่ Europa Motor สาขาตลิ่งชันนะคะ คุณผู้ชมวันนี้มีรถ BMW อีกรุ่นหนึ่งมาแนะนำค่ะ ห่างหายจากสต็อกของเราไปพักหนึ่งเลยนะคะสำหรับรถ BMW Series เจ็ด ค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะเป็นรถ Plug-in Hybrid นะคะ ขับได้ทั้งน้ำมันและไฟฟ้าเลยค่ะ รุ่น เจ็ดสี่ห้า Le M Sport โฉม LCI ค่ะ คุณผู้ชมแอบเมาส์นิดนึง รถคันนี้ประวัติดีมากเลยนะคะ ลูกค้าท่านเดิมเนี่ยที่เป็นเจ้าของซีรีส์เจ็ดคันนี้ก็เป็นลูกค้าของ Europa Motor นะคะ ออกรถที่เราไปค่ะ แล้วก็ติดตามรีวิวจาก อาร์ ไอ Review นี่แหละค่ะ ทาง YouTube ของ Europa นะคะ ที่เพิ่งรีวิวไปไม่นานมานี้ ถ้าหลาย ๆ ท่านได้ชมกัน คือรถ BMW รุ่น ไอ สี่ เอ็ม ห้าสิบ ค่ะ รถไฟฟ้าคันแรกที่ ไอ ได้รีวิวเลยค่ะ ตัวแรงคันนี้นะคะ ลูกค้าเห็นแล้วถูกใจมาก อยากเปลี่ยนจากรถ Plug-in Hybrid มาขับเป็นไฟฟ้าล้วนค่ะ ก็เลยตัดสินใจเอารถซีรีส์เจ็ดคันนี้มา turn นะคะ เพื่อออก ไอ สี่ ไปค่ะ ตอนนี้ก็ได้ขับ ไอ สี่ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องขอบคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่รับชม YouTube นะคะ แล้วก็ติดตามรถสวยๆที่ยูโรป้าค่ะอ่าใครที่มี plan อยากจะเปลี่ยนรถค่ะ หากคุณขับรถรุ่นเดิมอยู่ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์สาม ซีรีส์ห้านะคะ รถปี สองพันยี่สิบ ขึ้นไปนะคะ สามารถที่จะนำรถเก่าของคุณค่ะ มา turn รถใหม่ได้เลย อยากขับไซส์ใหญ่ขึ้นอย่างซีรีส์เจ็ดคันนี้ นำรถมาประเมินราคาก่อนได้นะคะ บอกเลยว่า Europa Motor เราให้ราคาดีแน่นอน แล้วคุณก็จะได้ขับรถ BMW Premium Used Car คันใหม่ ประวัติดีรถสวยๆแบบนี้นะคะ บอกเลยไม่ต่างจากรถใหม่แน่นอนค่ะ สำหรับคันนี้ค่ะเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะคะ รถคันนี้ไมล์ก็น้อยด้วยค่ะ วิ่งมาเพียงประมาณ ห้าหมื่น โลเท่านั้นเองค่ะ BSI ยังเหลืออยู่นะคะ คุ้มครอง ห้า ปีหรือที่ระยะทาง หนึ่งแสน โลค่ะ warranty ไม่จำกัดระยะทางนะคะ คันนี้สิ้นสุดอีกทีเดือน หก ปี สองพันยี่สิบห้า หมดอีกทีกลางปีหน้าเลยนะคะ ก็สามารถที่จะอุ่นใจได้เลย และนอกจากนี้คันนี้อย่างที่บอกเป็นรถ Plug-in Hybrid ค่ะ ในเรื่องของแบตเตอรี่เขาก็มีการรับประกันด้วยนะคะ คุ้มครองถึง สิบ ปีเลยค่ะ อุ่นใจได้เลยนะคะสำหรับรถ BMW เจ็ดสี่ห้า Le M Sport LCI โฉม จี สิบสอง คันนี้ตอนเปิดตัวค่ะ ราคาอยู่ที่ประมาณหกล้านห้าเลยนะคะ แต่คันนี้ค่ะ ราคาหายไปถึง สาม ล้านบาทเลยค่ะคุณผู้ชม จะได้เป็นเจ้าของในราคาเพียง สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ และแน่นอนลูกค้า Europa Motor ค่ะ เรามีส่วนลดให้นะคะ หนึ่งแสน บาทค่ะ ซีรีส์เจ็ด คันนี้นะคะ เหลือเพียง สามล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ อ่าบอกแล้วว่าคุ้มจริงๆค่ะ หายไปจากรถใหม่ สาม ล้านเลยนะคะ คุ้มค่ามากๆเลย ซีรีส์เจ็ด จะไม่เป็นเพียงรถในฝันแล้ว หากคุณมีรถรุ่นเก่านะคะ BMW ที่ตรงเงื่อนไขนะคะ ทักมาประเมินราคาก่อนได้เลย จะได้เทิร์นรถ แล้วก็ขับซีรีส์เจ็ด คันนี้กลับบ้านไปเลยค่ะ ก็สามารถทักไลน์นะคะ มาสอบถามประเมินราคารถเก่ากันได้ค่ะ เอาล่ะ แต่ถ้าอยากรู้ว่าซีรีส์เจ็ด คันนี้มีออปชันอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรีวิวกันค่ะ BMW เจ็ดสี่ห้า Le M Sport คันนี้โฉม LCI รหัสตัวถัง จี สิบสอง มาพร้อมภายนอกสีดำ Black Sapphire เพิ่มความหรูหราด้วยการดีไซน์บริเวณกระจังหน้าขนาดใหญ่ตัดขอบโครเมียม กระจังหน้าแบบ Active Air Steam และนอกจากนี้ค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้า Laser Light ที่ส่องสว่างได้ดีในเวลากลางคืน ออปชั่นเพิ่มเติมมีกล้อง Surround View สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์รอบคันด้วยค่ะ สำหรับชุดตกแต่งซีรีส์เจ็ด คันนี้นะคะ จะเป็นแบบ M Aerodynamics Package ค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์ของรถ BMW Series เจ็ด คันนี้นะคะ เป็นรถ Plug-in Hybrid ประกอบไปด้วยเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบแถวเรียง สามพัน ซีซี สามจุดศูนย์ ลิตร สามารถทำพละกำลังสูงสุด สองร้อยแปดสิบหก แรงม้านะคะ ทำงานร่วมกันกับมอเตอร์ไฟฟ้าค่ะ ที่เมื่อรวมพละกำลังค่ะ สามารถจะทำได้แรงถึง สามร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าเลยล่ะค่ะ และจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ Steptronic นะคะ ส่งกำลังผ่านระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ X-Drive ค่ะ ถัดมาด้านข้างนะคะ คันนี้ได้ชุดล้อ M Sport ขนาด ยี่สิบ นิ้วค่ะ และตกแต่งบริเวณด้านข้างด้วยชุดแต่ง M Sport รอบคันเลยนะคะ กระจกมองข้างทั้งสองข้างมาพร้อมกับกล้องและไฟเลี้ยวค่ะ สำหรับช่องชาร์จไฟนะคะ จะมีมาให้บริเวณฝั่งซ้ายของตัวรถนะคะ รองรับการชาร์จแบบ Type ทู ค่ะ ประตูเป็นแบบ Soft Close ค่ะ และรองรับระบบ Comfort Access ค่ะ ขอบกระจกขอบหน้าต่างนะคะ ตกแต่งด้วย M Individual High Gloss Shadow Line ค่ะ บริเวณส่วนท้ายค่ะ มีการปรับดีไซน์ไฟท้ายนะคะ ให้มีความทันสมัย ขนาดของเส้น แอล อี ดี นะคะ พร้อมกับการเล่นโทนสีดีไซน์กรอบนอกให้ดูเป็น สาม มิติค่ะ ชุดกันชนท้ายจะเป็นแบบ M Sport ค่ะ สำหรับฝาท้ายค่ะ รองรับระบบ Contactless Tailgate นะคะ เปิดฝาท้ายออกมาด้านในนะคะ จะมีช่องสำหรับเก็บอะแดปเตอร์ชาร์จไฟมาให้ด้วยค่ะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ โดยเฉพาะที่นั่งของผู้บริหารในตำแหน่งนี้เนี่ยบอกเลยว่านั่งสบายมากๆนะคะ สามารถที่จะปรับเบาะที่นั่งด้านหน้านะคะ เพื่อที่จะวางเท้าได้ด้วยนะคะ เป็นแบบยาวนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนอนได้ด้วย เพราะว่าคันนี้เนี่ยเขาเป็นเบาะที่แบบพรีเมียมมากๆเลยนะคะ เหมือนนั่งอยู่บนเครื่องบิน Business Class เลยค่ะ และนอกจากนี้ตัวเบาะเขานะคะ ก็สามารถที่จะเซตนวดได้ด้วยนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะตั้งค่าต่างๆนะคะ set up ภายในรถเนี่ยผ่านตัวแท็บเล็ตอันนี้นะคะ จะสามารถควบคุมการใช้งานภายในรถนะคะได้ด้วย ซึ่งคันนี้นะคะเขาจะมาพร้อมกับระบบ Entertainment ด้วยค่ะ จะเห็นได้เลยนะคะ บริเวณด้านหน้าเนี่ยจะมีจอมาให้นะคะ ซึ่งมีมาให้ถึง สอง จอเลย สามารถที่จะเลือกใช้งานได้เลยนะคะ และหากต้องการความเป็นส่วนตัวค่ะ เราสามารถที่จะเลือกปิดม่านบังแดดภายในรถได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ หรือว่าปิดม่านบริเวณหลังคากระจกด้านบนค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะจะมาพร้อมกับหลังคากระจก Panorama Glass Roof Sky Lounge นะคะ จะมีความรู้สึกว่ามองออกไปแล้วก็จะเหมือนชมดาวด้านนอกด้วยนะ นี่พอเวลาปิดม่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำให้ห้องโดยสารเนี่ยมีความเป็นส่วนตัว คุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกรับชมซีรีส์นะคะ ภาพยนตร์ที่ชื่นชอบได้เลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ตัวเบาะที่นั่งนะคะ สามารถที่จะเซตต่างๆได้ ปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ Memory สอง ตำแหน่งด้วย และนอกจากนี้นะคะ ก็นั่งอย่างสะดวกสบายเลย เพราะว่าซีรีส์ เจ็ด คันนี้นะคะ มาพร้อมกับระบบปรับอากาศแบบ โฟร์ โซน เลยนะคะ จะมีแอร์มาให้นะคะ บริเวณตรงกลาง ซึ่งสามารถที่จะปรับอุณหภูมิได้นะคะ และนอกจากนี้ก็จะมีแอร์บริเวณเสานะคะ ด้านข้าง ทำให้นั่งสบายแล้วก็เย็นฉ่ำทั้งรถเลยค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในเรื่องของระบบ Entertainment เนี่ย นอกจากจะมีจอมีเหมือนโรงหนังส่วนตัวแล้วนะคะ คันนี้เนี่ยเขาก็มาพร้อมกับชุดเครื่องเสียง Bowers and Wilkins อีกด้วยนะคะ ที่ทำให้คุณภาพของเสียงเนี่ย เมื่อได้ฟังเพลงหรือว่าภาพยนตร์นะคะ จะยิ่งดีเยี่ยมขึ้นไปอีกค่ะ อยากให้คุณผู้ชมได้มาลองนั่งบริเวณตำแหน่งนี้นะคะ จะได้รู้ว่าสบายจริงๆเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของฝั่งผู้ขับขี่กันบ้างดีกว่า ว่าซีรีส์ เจ็ด คันนี้เนี่ยมีอะไรที่อำนวยความสะดวกมาให้บ้างค่ะ สำหรับภายในห้องโดยสารนะคะ ฝั่งผู้ขับขี่เนี่ยบอกเลยว่าระบบออปชันต่างๆที่มีมาให้นะคะ จัดเต็มมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยดีไซน์ M Sport นะคะ ซึ่งฝั่งขวาควบคุมระบบ Entertainment ได้นะคะ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนคลื่นวิทยุ ซึ่งสัมพันธ์กันกับตัวหน้าจอที่เป็น Head Up Display นะคะ สามารถที่จะเปลี่ยนคลื่นได้อย่างสะดวกเลยค่ะ และฝั่งซ้ายนะคะก็รองรับ Adaptive Cruise Control with Stop and Go Function มาให้ด้วยนะคะ นอกจากนี้คันนี้ก็จะมี Paddle Shift มาให้อีกด้วยค่ะ สำหรับจอเรือนไมล์ค่ะ คันนี้เป็นหน้าจอ ไอ ดี เจ็ด ค่ะ ขนาดใหญ่เลย ซึ่งสามารถที่จะเปลี่ยนธีมได้ตามโหมดการขับขี่ค่ะ และจอ iDrive ของเขานะคะ ก็มีขนาดใหญ่เช่นเดียวกัน รองรับ Apple CarPlay Android Auto ค่ะ แล้วก็รองรับแอป My BMW สำหรับในเรื่องของระบบ Entertainment ค่ะ คันนี้ก็รองรับวิทยุนะคะ แอปพลิเคชันเพลงต่างๆ แล้วก็รองรับบลูทูธแล้วก็ ยู เอส บี ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็สามารถที่จะค้นหาแผนที่ได้นะคะ เป็น Navigation แบบ Professional ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเช็คสถานะการนำรถเข้า service ได้ค่ะ ในส่วนของการตกแต่งค่ะ บริเวณคอนโซลด้านหน้านะคะ คันนี้เนี่ยจะเป็นผ้าสีดำนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับลายไม้ตัดขอบโครเมียม มีลูกเล่นด้วยไฟ Ambient Light ที่สามารถเปลี่ยนสีได้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ อย่างที่บอกไว้คันนี้นะคะ รองรับชุดเครื่องเสียง Bowers and Wilkins ด้วย ก็สามารถที่จะฟังเพลงที่คุณชื่นชอบได้เลยนะคะ ฟังเพลงเพราะมาก
อย่างไร ยังสบายดีไหมไม่ได้เจอกันมา
นี่แล้วก็รองรับ Gesture Control อีกด้วยนะคะ สำหรับระบบความปลอดภัยค่ะ คันนี้ก็จะมาพร้อมกับ Driving Assistant Professional นะคะ ก็สามารถที่จะมีระบบแจ้งเตือนต่างๆนะคะทำให้คุณขับขี่ได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของระบบแอร์นะคะ ก็จะเป็นด้านหน้า Dual Zone นะคะ แยกซ้ายขวาปรับอุณหภูมิได้เป็นแบบทัชสกรีนค่ะแล้วก็สามารถที่จะเซตนะคะ ตัวเบาะเนี่ยให้มันระบายความร้อนได้นะคะสำหรับช่องใส่ของนะคะ คันนี้เนี่ยเมื่อเปิดด้านหน้านะคะ ออกมาจะพบกับช่องใส่แก้วน้ำสองช่อง มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้หนึ่งช่อง แล้วก็รองรับ Wireless Charge ด้วยค่ะ ระบบเกียร์ค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนะคะ ซึ่งคันนี้เป็นรถ Plug-in Hybrid นะคะ ก็จะมีโหมดการขับขี่มาให้เลือกนะคะ หลายโหมดเลย หากคุณขับขี่ในเมืองต้องการความประหยัดก็แนะนำเลยนะคะ ใช้โหมดไฟฟ้านะคะ ก็จะเป็นโหมด Electric ค่ะ แล้วก็มีโหมด Hybrid ค่ะ โหมดสปอร์ตค่ะ หากต้องการขับขี่อย่างสนุกนะคะ ก็แนะนำเลย แล้วก็โหมด Adaptive ค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีโหมด Battery Control มาให้อีกด้วยค่ะสำหรับ Parking Assistant คันนี้ก็มีมาให้ด้วยนะคะ รองรับระบบช่วยจอด ระบบช่วยขับถอยหลังค่ะ แล้วก็สามารถที่จะมองภาพรถแบบ สาม มิติรอบคันได้เลยค่ะ แน่นอนค่ะ ซีรีส์เจ็ดนะคะ ก็มาพร้อมกับเบาะหนัง Nappa ด้วยนะคะ ซึ่งสามารถที่จะนั่งได้อย่างสบายเลย เพราะเบาะมีขนาดใหญ่แล้วก็นุ่มมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ด้านบนของซีรีส์เจ็ดนะคะ ก็จะมาพร้อมกับปุ่มช่วยเหลือ เอส โอ เอส นะคะ แล้วก็หลังคากระจก Panorama Glass Roof Sky Lounge นะคะ ซึ่งจะแยกโซนนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหน้ากับด้านหลังค่ะ ด้านหน้าก็สามารถที่จะเปิดชมวิวด้านนอกได้ หรือว่าสามารถที่จะปิดเพื่อความเป็นส่วนตัวได้นะคะสำหรับใครที่อยากจะเป็นเจ้าของรถ BMW Series เจ็ด ที่ครบครบหรูๆนั่งสบายนะคะ ในปีนี้เนี่ยบอกเลยต้องจัดมากเลยนะคะ เพราะว่าซีรีส์เจ็ดคันนี้เนี่ยราคาดีมากๆเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือรีวิวรถ BMW เจ็ดสี่ห้า LE M Sport โฉม LCI รหัส จี สิบสอง นะคะ เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่เหมาะกับในช่วงนี้มากๆเลย ใครที่มีแผนนะคะ อยากขับรถที่สามารถประหยัดด้วยนะคะ และขับสนุกด้วย แนะนำเลยเพราะคันนี้เป็น Plug-in Hybrid นะคะ ขับได้ทั้งน้ำมันและไฟฟ้า สามารถเลือกโหมดการขับขี่ที่เหมาะสมกับการใช้งานได้เลย หากขับไปทำงานเข้าเมืองเลือกขับไฟฟ้าล้วนได้ หากมีการออกเดินทางไกลต่างจังหวัดก็ขับน้ำมันได้ โอ้โห คุ้มค่ามากๆที่สำคัญราคาดีด้วยค่ะ ราคาถูกกว่ารถตอนเปิดตัวถึง สาม ล้านเลยนะคะ คันนี้ Europa Motor มอบส่วนลดให้อีก หนึ่งแสน ค่ะ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ ซีรีส์เจ็ด คันนี้ราคาเพียง สามล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าชอบก็ติดต่อทักไลน์มาได้เลยนะคะ และถ้าอยากชมรีวิวรถ BMW สวยๆ ค่ะ ฝากติดตามช่องทางต่างๆด้วยนะคะของ Europa Motor Facebook Page ค่ะ YouTube และ TikTok ค่ะ วันนี้อาไอขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ